มื้อนี้มาตามแม่เจ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าทะเบียนรถเข้าคักเข้าแน่ ลูกชายเพิ่นเอายืมรถเขาไปขี่ป้ายแดง รถเลยเกิดอุบัติเหตุออกทะเบียนรถตรงๆ งวดนี้เพิ่นฝันต่องวดอีกแล้วฝันว่าศูนย์ให้สามีเพิ่นจะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เก๋ครับป๊
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
าดแม่เก๋คนฝันแม่นพี่น้องเอ้ยนะครับ สามคลิปสี่คลิปเขาเบิดสู่ฝันพี่น้องนะครับ เอาวงฝันแรกเอาบ่เป็นฝันแรกดอก ฝันล่าสุดฝันเมื่อเลขออกเนี่ยแหละนะครับ
อ๋อนี่เลขรถ
เลขงวด
โทรมาคือ
เสียดายทะเบียนรถลูกชาย
เนาะก็เป็นสามตัวแตก
รถจากเก้าเป็นหก
อืมสองสี่เก้ามันออกสองสี่หกเด้อพี่น้องนะครับ
สองสี่หก คือว่าเข่าเลยนี่เนาะ
นี่นี่หมอรวยมา
กลับหัวนี่
มาตีเลขไม่เก็บเก็บเห็ดนี่หาหกออกเล่า
เออหาหก
สี่หกออกไทยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนะคนยังมาฟันโพดฟันโพดเนี่ย
แกคิดว่าสิถือกัน วันจันทร์โอ้ถือก็คักเลยว่าบอกว่าเกมเฮ็ด
อืม ห้าหกออกเล่าไหม
หาหก
มันออกแล้ว
หาหก
สี่หกออกไทยไหมต่อกันไม่ตุยเบิ่งดู
สี่หกออกไปเออ มันออกจาก
บัดนี้ไม่เก๋ฝัน อันตกโถส้วมบ่
โลกโซส่วมตารวย
หมอรวยตีกล้วยแค่หนึ่งเก้าหนึ่ง
ติด เออกล้วยเคี้ยหนึ่ง
ป๊าดเขาเต็มเต็มๆพี่น้อง
ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ไปตารวยได้ตีเป็นเก้าหนึ่ง
ว่องไห้ความเนาะว้า ดดิเอาบาดนี้ฝันหนึ่งบาดนี้
วันแรก
หนอนจอผัวฝันแรกสี่หกอีกแล้วพี่น้อง ตีให้หนึ่งสี่เก้าพร้อมแม่ไอ้ตีกับหัวพร้อมเนี่ยทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
นี่แม่สิบเก้าก็มีแม่พี่ตุ้ยเห็นว่านะ
ทั้งนั้นสิบเก้า
หนึ่งสี่เก้าอ่าผู้ฝันกับฝันแม่นผู้ตีกับตีแม่นคือกัน
เขาทั้งบนทั้งล่าง พศเกิดนี่เด้สิบเก้านี่เห็นมัน
เออ มีของผัวกับพ่อสอเกิด
สิบเก้า
สิบเก้าอีกอ่าพี่น้องมาฟันแม่นกระดอกกระแดดเถอะ
แม่นคักแม่นแน่
อ่าเอาพี่น้องเด้อผู้ใดโชคหมันนะไม่เก๋หรืออยากให้กำลังใจไม่เก๋ก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับ ระวังหมอรวยกับแม่ตุ้ยละสองช่อง
ค่ะ
กลับมาขอเป็นสะพานบุญให้แม่เก๋เด้อนะครับเบอร์โทรมาเลยกะศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ เอาเบอร์โทรไปตุ้ย
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ
อ่าขออนุญาตเด้อนะครับบอกเสียงดังกันหน่อย มันสอนไหมเพิ่นฟันฟันเนี่ยแล้วหายเว้ย
มันสอน
เออสี่คลิปสามคลิปมีแต่เลขตัวเดียวกันต่อยไหมมีแต่เขาเบัดสุคลิปไหม
ผู้ฝันถือบ่ล่ะผู้ฝัน
แต่ว่าก็สิบ่มีคนซื้อเพราะว่าเพิ่นเน้นเลขไอ้นั่นกัน
อืม
มันเน้นเลข
อืม เพิ่นอาจสิบ่ได้มาของเฮาเนาะ
จ้า
อืมเอา FC ก็มีคนทวงกันดอกว่ามีเกแม่นอยู่ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็จอบซื้อเขาแล้วไม่เกมันก็แล้วแต่คนดอกเนาะเพราะว่าผู้เพิ่นมักเพิ่นจอบไม่เกเพิ่นก็จอบซื้อเขาเด้
ค่ะ ถือคือเก่า ค่ะ
จ้า
อืมบางคนเพิ่นก็บ่มักเพิ่นก็เบิ่งพนาน
ค่ะ
ผู้เพิ่นมักเนี่ยเพิ่นนี่มันก็ซื้อนำเนาะเอาเถอะลองเบิ่งเดี๋ยวให้ FC เพิ่นโชคหมานเพิ่นบ่แรงน้ำใจดอกผู้ใดอยากติดต่อมาก็ติดต่อมาเด้อเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาเลยครับแม่ตุ้ยก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ส่งลูกเรียนเนี่ยนี่นะครับ แฟนหาเงินผู้เดียวมีเกก็เลี้ยงลูกน้อยเนาะนะครับเพิ่นก็มีแต่นำจิตนำใจแบ่งตัวเลขให้พี่ให้น้องมีโชคนำก็คง พี่น้องก็คงซอยเพิ่นคือกันเนาะ
ค่ะ
เอาตามความฝันใหม่ตัวเพิ่นวันนี้เพิ่นฝันใหม่ไป
ถ้า ถ้าไกลๆบวมคักบ่
ว้าพอดีงามคัก
บ่ ธรรมดาอยู่ บวมอยู่ไสน่ะหน้าหน้าจ้อยมันก็บ่สวยเด้เนาะมันก็
บวม
เออ
ต้องเต็มๆจักหน่อย
ไม่ว่าแม่นมันบวม มันสิบวมข้างหนึ่งข้างนี้
บ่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 เนาะอืม
บ่มันนั่นเท่อกันอยู่
อืมพอกันอยู่
บวมข้างนี้
โอ้โหจังได๋ก็เพียงกัน
หน้าเก๊บวมข้างนี้
อืม
กินยาจนเก๊เซากินยามันบวมแฮง
บ่ กินยาชุดติบ่ดีเดะ
เออ
บ่กินยาโรงบาล
บ่แม่นยาหมอ บอกเขาว่าเขาว่าเอาบวมบ่
ก็บอกว่าเขาบวมเขาก็บอกว่า มันไม่เป็นไร
แพ้ยาได้ซะ
ก็
โอ้
บวม
ไม่เป็นไรคุณแม่
เขาก็สิว่ามันบ่บวมดอกแต่ว่าที่อ้วนซื่อผัวเลี้ยงดี
บ่บ่มาเกมเบิ่งคลิปหลายคลิปแล้วนะบางนี้มัน
เด้ มันเป็นผัวเลี้ยงดีซื่อว่ะ <laughs> เอาเอามาฝันสู่พี่น้องฟังซะเดี๋ยวพี่น้องคนจิใจให้ <laughs> โชว์หยังกระดอกสู้นี่กันนะ
เกฝันเกฝันว่าผัวเกย่างเนื้อ เสียบเป็นไม้ไม้ย่างเนื้อ แต่ว่าเพิ่นไอ้เกเป็นคนบ่กินเนื้อ
มันเลี้ยงว่า
เออบ่กินเนื้องัว แล้วเพิ่นไปเฮ็ดไอ้เฮ็ดแบบให้ในฝันว่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดดีเฮ็ดจนบ่มีกลิ่นเนื้อแหม
อืม
มันกบเอาเครื่องเทศใส่จนมันกบกลิ่นเนื้อ
เนื้อวัด
เขาก็ดมดมดมแล้วมันบ่มีกลิ่นเนื้อ
ได้กินเด้อ
ก็ได้กิน กินกินจนอิ่มเจ้าฮอดยามสิไปนอนกันน่ะแล้วก็นอนชวนคุยไปคุยมาเพิ่นได้ถามว่า อยากรู้ว่าว่าเนื้ออีหยัง
เออ
ที่กินไปอะ เพิ่นได้บอกว่าเจ๊บอกว่าบ่ฮู้เนื้อหยังล่ะให้บัดนี้เพิ่นได้เพิ่นได้เว้าว่าเพิ่นได้บอกว่าเนื้องัวพอบอกว่าเนื้องัวเท่านั้นล่ะพุ่ง
อ้วก
ออกเต็ม
อ๋ออ้วกเต็ม
หน้า
เอออ้วก
ตัวเลย
เออเต็มหน้าอกเขานี่มันพอนอนอ้วกเต็มเต็มหน้าอกเขานี่นั่นล่ะ
อ้วกเต็มตัว เฮ้ย อิหยัง
ออกมาบัดนี้เกด้วยลุกขึ้นเกว่าสิเอาก็ปั้นทุบ
ออกคักเลย
เอาก็ปั้นทุบแห้งๆนะหายกล้าตัวบ่
เออ
บัดนี้ลูกได้ เอออยากกินนมได้ตื่น
เอิ้นกินนมวันเลยเตือนอืม
อ่าได้ตื่นฝันซ้ำนี่ล่ะจ้ะ
แต่ในฝันนี่ศูนย์ผัวแห้งตัวน่ะ
ศูนย์บ่
สู้เอาคนบ่กินเนื้อไหมมัน
ศูนย์บ่ในความฝัน
ศูนย์บ่ศูนย์จนสั้นบ่
ตัวให้กินเนื้อเออ
ศูนย์บ่ในความฝันศูนย์
ก็ถึงจะ
อืมศูนย์แล้วเนาะให้ปานนั้นเนาะ
โอ้ยศูนย์เออศูนย์ปาน
อืม
สี่
เนาะเฮาก็
ศูนย์เด้
ก็หนึ่งเฮาไปตีได้สองอย่างไม่เก๋ตีบ่
เตียวโลด
อะ
ตีว่าเป็นเนาะ
บ่ถือว่าเป็น
เพราะว่าสัมผัสเราเนี่ยเราก็ตีว่าเป็นนะเฮีย
เด้ตีบ่
ก็
ทำ
เป็น
ก็สิขอมาเลยขออนุญาตเนาะ
ไอ้ทำนายฝัน
มาเลยขออนุญาตตีซอยเนาะนะครับ
ตีเด้อ ผู้ตีเก่งตีเอา
ก็ตีอายุเพิ่นว่าตั้งอายุก่อนก็คือ43ปีเนาะเ
อายุสี่สิบ
อ่า
ต็มแล้วเนาะ
เต็มแล้วจ้ะ
เอานะครับ Happy Birthday ย้อนหลังคือเก่าล่ะนะครับ เพราะว่าหัวตะพัดไปวางประจำมือหนึง
Happy birthday to you
ครับ44เอ่อ43 เต็มเนาะ
สี่สิบสามเกิด
จ้ะ
43เต็มเกิด
เกิดพศ
เกิดวันที่25
จ้ะ
เดือนนั้นก็
มิมิถุนา
มิถุนาเนาะ
พศเกิด
พศเกิดกับ2525นะครับ ก็ถือว่าอายุกับพศเพิ่นพอยังเพราะว่าเพิ่นอ้วกใส่ตัวเออก็อาจจะเป็นอายุก็ได้เนาะ
เพิ่นอ้วกใส่ตัวเจ้าของ อ้อ
บ้านเลขที่เด้อฮะ
วันที่สามสองหก
สามสองหกเนี่ยมันสามตัวแตกเนาะมันเนาะบ้านเลขที่มันสองสามหกเด้อนะครับ มันเรียกมันออก สองสี่หก
สองสี่หก
ของเฮามันสองสามหกเนาะเสียดายเนาะแต่ว่าไม่เก๋ศูนย์นี่พวนวะ
โอ้โคศูนย์เลยตัวให้กินเนื้อ
อืมๆก็คือสี่ศูนย์เนาะ
สี่ศูนย์
มันยิ่งศูนย์เนาะ
มันศูนย์ค่ะแต่ค่ะ
อืมแต่ว่าให้เอาสามตัวก็เอาผัวใส่เป็นหกหกสี่ศูนย์
ค่ะ
เอาก็เป็นแนวทางของเมเก๋เด้อนะครับ เป็นฝันแรกของวันนี้เนาะนะครับงวดวันก็แตก โอ้สามคลิปสี่คลิปเนาะมิตรเรียกเข่าคักเขาเนี่ย
ฝันดีคักดีแน่นะ
วันนี้ก็ถือว่าฝันดีขึ้นเอาได้เนี่ยอ้วกเส้นตัวเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อาจจะมีโชคเด้อนะครับ อืมอายุไม่เกี่กับสี่สามปีนะครับ เกิดสองห้าสองห้านะครับ วันที่ยี่ห้านะครับ เกิดเพิ่นศูนย์เนี่ยผัวผัวตัวกินเนื้อนะครับ นะครับ ก็เลยตีว่าสี่ศูนย์เนาะส่วนศูนย์สามีก็เลยเอาหกสี่ศูนย์เลย
คือบ่หาศูนย์นำแหน่วะ
อืมก็คืออยู่เด้อืม
เพิ่นว่า 50
สามีมาหาศูนย์บ่เอาเพิ่มเพิ่นเนี่ยสามีเพิ่นมัก
เอาหามันอันนั้นเด้
งานแล้วมันขึ้นบ่
มันมักอันใดห้าศูนย์
อ้าวเพิ่นว่า50บ่
เออ
เอามันบ่แน่เด้
เอานะครับ กันเด้อพี่น้องกันกันกันหาศูนย์สามีเพิ่นว่าเนาะสามีเพิ่นทวงขึ้นมาก็ว่าทุกแก่ห้องก็ยังต้องฟังเลยคนทวงบ่ฟังมันถือว่าแม่นแนวเนาะเออนะครับ ลองเบิ่งเด้อนะครับ อืมก็เป็นไปได้มือหาเนี่ยมือศูนย์เนี่ยมือกระปั้นหา
ถือกำปั้นยังว่า
อ่า
ตับเลยล่ะ
หรืออาจจะเป็นหาสี่ศูนย์ก็ได้เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเนาะเอาขออนุญาตโทษทีหนึงนะครับ สามีเพิ่นว่ามืออาจจะเป็นหาก็ได้หรือว่าหาศูนย์กันน้ำแนวมานะครับอืมตุ๊กแกห้องก็ยังทักก็ยังต้องฟังเนาะอันนี้คนทวงบ่เอาก็สิว่าบ่ฟังกันเนาะเขาก็คือว่าหลักลงไปนะครับ เป็นตัวกันเด้อนะครับ อืมอ่าเมื่อกี้เพิ่นก็ฝันดีดีเนาะมานำใดเพิ่นก็ฝันให้ตลอดเนาะเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเฮานะครับ FC เพิ่นได้ช่วงหมานนะครับ ก็สามารถซอยเมื่อกี้ได้เด้อนะครับ เป็นส่งลูกเรียนซอยกันสว่าไปเนาะ
ค่ะ
ส่งลูกเรียนซอยกันเนาะเพิ่นก็ส่งลูกเรียนนะครับสามีเฮ็ดงานผู้เดียวเมื่อกี้ก็เลี้ยงลูกน้อยนะครับเฮ็ดงานก็บ่ได้เลี้ยงแต่งัวแต่ควายอยู่บ้านนี่แหละนะครับทางเฮาก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ
ค่ะ
มานำได้เพิ่นก็บ่เคยแพงพี่น้องก็คือกันล่ะตามเฮ็ดบุญนำพระเพิ่นไปเฮ็ดไปทั่วเฮาก็ยังทานดอก อันนี้เฮาให้คนผู้เพิ่นคิดใจดี ผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันเฮาเนี่ยเฮาโชคเฮาหมานเฮาก็
ค่ะ
ตอนตอนว่าหลวงปู่เณรคำพอ
ซอยเพิ่น เด้
พอพอหลวงปู่เณรคำช็อกชิริมาเลย
เด้โอ้ช่วงนั้นศรัทธามันแฮงบ่
ว้ายตื่นแต่ตีสี่ตีตีสองไปฮอด
ตื่นมาหยังแต่เช้า
เอามัน
ปาดเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ไอ้บ่องไอ้ไอ้วัดวัดหลวงแหมวัด
เอาอยู่ โอ้อยู่ใกล้กัน ตอนนั้น
ไม่ไม่บ่อยู่คนละโยชน์เลยอยู่คนละหม้องเลย
ทางกรุงเทพน่ะ
เออ
โอ้ศรัทธามันขี่รถไปเลย
เออ เพิ่นพอเพิ่นมานี่
อืม
โอ้ย มีแต่คนมา เงิน
คนดัง
เบ้อเริ่มเทิ่มเสียบเสียบเสียบโอ้ยสะอ่อน
อ๋อเนาะ
สะออนเงินเนาะ
อืม
แต่คำหมากเพิ่นก็ยัง
ยังกุ้มคอเด้เพิ่นทบให้เต็มมือเขาเด้
ขนาด พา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 เช็ดหน้าก็ต้องวางให้เพิ่นเหยียบตอนศรัทธาอีหลีตอนศรัทธาหลวงปู่เณรคำ
อื ม ครับครับ เนาะครับผมก็เป็นธรรมดาเนาะเฮาเขาเอิ้นว่าศรัทธาตัวบุคคลนะครับ
โอ้พอ
ค่ะ
อืม
พอ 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 พอเป็นแบบนั้นโอ้ย ความศรัทธาพัง
อืมนะครับเอาสิเมื่อกี้ผมสิแนะนำเด้อนะครับ
ทลาย
ตามมารวยยินครูบาอาจารย์มานะเพิ่นวาจั่งซี่เฮาศรัทธาได้ศรัทธาในพุทธศาสนานะครับอย่าพยายามศรัทธาในตัวบุคคลนะครับ ตัวบุคคลเพิ่นก็เอาคนที่ไทบ้านเฮานี่ล่ะกินเหล้ากินยาสำเร็จเทเมาไปเฮ็ดพระคือกัน ก่อนเพิ่นสิเป็นพระได้เพิ่นก็เป็นคนธรรมดาก่อนเพิ่นก็มีผิดมีกิเลสจังคือกัน
ว่าตอนตอนนั้นคักอีหลี
ครับเฮาก็
ไอ้หลวงปู่เณรคำอ่ะ
เฮาก็พยายามจะศรัทธาตัวบุคคลนะครับ
โอ้สิเน้นทำ
หัตศรัทธาศาสนาซะนะครับเนาะ
อืมตอนนั้นหลวงปู่เณรคำโว้ถามถามคำพาว่า
เออ เออดังดังรู้จักอยู่
ดังนะครับ
เทศพอมันเทศยังมื้อคืนก็ไป
อืม
กลับมาตีหนึ่งตีสองมาฟังเทศน์
อืม
ไปฟังเทศน์เพิ่น
อืม ครับผม เอาก็สรุปเรื่องเมื่อกี้เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
สรุปว่างวดนี้เพิ่นนะครับ สามีปิ้งเนื้อเนาะ
เออ
จ้า
มักอย่างดีเฮ็ดอย่างดีไปมีกินเนื้อเลยตัวภรรยากินเละตัวภรรยากินเนื้อนะครับเนาะ
อ่า อ่า
พอกินอิ่มแล้วก็เลยไปนอน กินนอนแล้วก็เลยบอกขึ้นว่าเจ้ารู้บ่ว่าเจ้ากินเนื้อหยังก็เลยบอกว่าได้กินเนื้องัว
อ่า
แม่เก๋นี่ก็อ้วกเลยพุ่งออกมาเต็มโตเลยเนาะ
อืม จ้า
นะครับศูนย์ลุกขึ้นมาแต่กำปั้นไว้ฟาดหัวเนาะครับศูนย์แห้งไว้ขายอะไรทั้งผัวนี่แหละแต่เพื่อนลูกให้กินนมก็เลยตื่นทำ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เนาะตีซ้ำแต่ว่าก็เอาเพิ่นศูนย์เนาะก็ตีสี่ศูนย์เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายก็ไปยิงกันเลยตีหกสี่ศูนย์หรือเขาจะเป็นหาศูนย์ก็ได้เพอมือมือก็เป็นหาเนาะ
ค่ะ
ศูนย์เนาะก็หาศูนย์ก็ได้เพราะว่าสามีมันทักมาเขาก็เอาตามนี้เด้อนะครับสำหรับในทางเมื่อกี้นะครับวันนี้อายุเพิ่นก็43 ปีเต็มแล้วเด้อนะครับ เกิดพศ2525เกิดวันที่5พร้อมเออเกิดวันที่25นำเนาะครับเนาะเออ อายุเพิ่นก็43ปีนี่แหละนะครับ ตีให้เพิ่นคือ 40 640 50นะครับเป็นตัวกัน เอาให้โชคให้มันนะไม่เก๋เด้อนะครับ ว่าผิดว่าถูก ก็ขอโทษขออภัยปากไว้ก็ความคิด <laughs> เอาโจบานนะไม่เก๋อีกครั้งเด้อนะครับวันนี้ครับน้ำแดงก็บอกคือเก่าล่ะก่อนที่ไปใส่บ้านใส่ก็ไปเที่ยวลาวก่อน
ค่ะ
สำหรับไม่ไม่เก๋เนาะ
มื้อแลงเลขลาวออกอีกแล้ว
เออเออเอาสำหรับพี่น้องจงมัน
มื้อแลง
จ้า
ขอบคุณไม่เก๋หลายเด้อนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
FC ก็อย่าลืมคิดฮอดไม่เก๋เด้อนะครับ สามารถสนับสนุนได้นะครับ ติดต่อมาเรือกันเป็นตุ้ยมาทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนเด้อนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ